ร่วมเปิดศึกโดย Advice แหล่งรวมไอที โลชั่นเพียวไลน์
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เสี่ยงโชคแล้วรวยเวอร์คือราศี
เมธหน่อยไหมล่ะ เมธหน่อยไหม
ราศี
ถูกไหมครับ
มีคนตอบถูกครับ ราศี กุมครับ
ราศีที่ในช่วงนี้เสี่ยงโชคแล้วรวยเวอร์ได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ เป็นช่วงที่ดี เตรียมส่งท้ายปีเก่ากันละสิท่า แล้วทำให้คนที่เป็นแฟนคลับในศึก 12 ราศีได้มีโอกาสมีโชคมีลาภไปด้วยเพราะเดี๋ยวผมจะบอกตัวเลขเด่นจากดวงดาวชาวราศีกุมในเวลานี้ตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน ปี 2563 ไปจนถึง 28 มีนาคมเนี่ยดาวกระดุมพระคือเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยจรไปเป็นวินาศและมีตำแหน่งเป็นนิจวินาศแปลว่าเสีย นิจแปลว่าเสื่อมเสียบวกเสื่อมลบเจอลบเป็นบวกเกื้อกูลให้เกิดโชคลาภมีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วรวย เพราะนั้นก็ขอให้คุณพิจารณาข้อมูลอย่างนี้แต่อย่าทุ่มหมดตัวละทีนี้ดาวที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ทศดีก็คือเลข 5 ตามความหมายทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์ที่ดาวพฤษฎีโคจรไปสัมผัสสัมพันธ์ก็คือเลข 7 ราศีกุม มีเลขประจำตัว คือ 8 ราหู ก็ขอให้คุณโชคดีเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้เสี่ยงโชคและรวยเวอร์ได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
มาเลยค่ะ
เฮ้ยโห เพลงนี้มันเบาไป มูนีบอีปีมาซะหน่อยสิ
เกือบตายมาเอาอีปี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 แม่อายสิขาดใจตาย
ไปเรียนเต้นมาป่ะ
อ๋อเคยตอนเด็กๆค่ะไม่กี่คลาสแต่ว่าชอบเต้นอยู่แล้วนั่งกระจกเต้นเปิดเพลงเต้นทุกวัน
อ๋อแล้วเวลาอยู่กับแฟนอยู่อะไรเต้นแบบนี้ไหม
เต้นดีกว่านี้เต้นดีกว่านี้ค่ะ ก็บริหารเสน่ห์ไป
มาเรื่องเสี่ยงโชคบ้างจริงๆแล้วเคยเหมือนเคยได้คำถามนี้ไปแล้วถูกไหม
ใช่เกี่ยว
แล้วเขาไปซื้องวด
คือเขาอะซื้อผิดงวด
ซื้อผิดงวด
คือเขาอะไม่ได้อิงกับการที่รอรายการ on air เลยเขา ออกเสร็จเขาถ่ายเสร็จเขาไปซื้อเลย แล้วเขาบอกทำไมเขาไม่ถูก แล้วพอมาดูรายการอ้าวเพิ่ง on air เหรอ มันผิดงวด แต่หมอลักษณ์ให้เลขสวยเนี่ย
เมื่อกี้
578แล้วดูสิแล้วก็เขียนเลขนี้ไว้ตั้งแต่แรกเลยเนาะ
เป็นเลขมงคลอ่ะ คือจริง
ไม่รู้เหมือนกันลองดูแล้วกัน
สาธุนะคะครั้งนี้ จะซื้อถูกงวดด้วยครั้งนี้
ซื้อถูกงวดซื้อถูกงวดสำหรับคนดวงดีนะครับ AIS One Two Call มอบซิม AIS Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิต ซึ่งคัดเบอร์พิเศษมา เพื่อรายการศึก 12 ราศีเท่านั้นนะครับผมอ้าวมอบให้ด้วยครับ
เคยได้ไปแล้วเอาไปใช้อีกนะคะ จะได้แบบว่าจะแต่เรื่อง lucky lucky
อ้าวมีคนตอบถูกทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ
แจ็คค่ะ เฟิร์น ฟอย และแม่สิตางเพราะฉะนั้น 4 คนนี้จับทอง
ก็ขอให้ช่วงปีใหม่นะคะ ไปจนถึงตลอดปี 64 เลยนะคะ ทุกคนมีความสุขคิดเงินขอให้ได้ทองคิดทองขอให้ได้เงิน แน่ คิดอะไรก็ได้ โอ้โหเคิร์มเลยเคิร์มเลย
ค่ะ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ฮอตแล้วก็มีเสน่ห์ตลอดไป
มุติชา
ปีวัวนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับผมทำอะไรก็ได้งานใหญ่นะครับผมเงินก้อนโตรวยรวยรวย
รอบนี้ค่ะคือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุด
แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมา
เอาเลยเอาเลย
ต้อนรับปีใหม่เลย
แล้วแบบพอเราได้ลาบแล้วก้อนใหญ่มันจะได้ไหมเนี่ย
เอาใหม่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 
แม่เขารอรับก้อนโต
เขาบอกเนี่ยได้
และแม่สีตางนะคะ คือผู้โชคดีค่ะ ได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดค่ะ
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกโป่งสวยๆ น่ารักน่ารักจากบอลลูนอาร์ตครับ
และขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีปีใหม่
โพลิพัทจัดให้